เออ
พี่พี่โอเคไหม
อ่า ดาวิกาหลุดหลุด
หนูไม่โอเค
อ่า
อ่ะให้
พร้อมนะ
ให้คุณใหม่อวยพรสิบห้าปีทำมา
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับคามานะคะ ก็ อวยพร สิบห้า ปีนะคะ ขอให้ปัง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 แบบนี้ตลอดไป ไม่ได้แบบนี้สิ ขอให้ปังมากกว่านี้ค่ะ
เป็นไงได้เรามาอยู่กับครอบครัวนี้กับ
ดีใจมากลุ้นมากเลยค่ะ ตอนที่พี่ติดต่อมาหนูก็แบบโอ๊ยพี่เขาจะเอาเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอพอ confirm ว่าร่วมงานจริงๆก็ดีใจมาก แล้วก็พี่เขาเอ่อตั้งใจทำผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้กัน
อ่า
Tox and Feel ค่ะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวของเซ็ตของใหม่นะคะ
ซีนเปิดตัวเมื่อกี้ก็ไม่เบานะคะ
เขาไม่ให้ใหม่เดินอ่ะ
เออยังไงครับ
ก็เขาบอกพี่ใหม่วันนี้ไม่ต้องเดินนะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอยมา
อ่า
แล้วหนูว่าเอ๊ะมันจะอะไร อ๋อ คนมาอุ้ม
อ่าอากาศเย็นสบายไหมข้างบน
ดีค่ะ ดีเก่งๆนิดนึง ถ้าเห็นถ้าเห็นภาพก็จะรู้ว่าแบบว่า เก่งๆเก่งๆ
เพราะว่าเหมือนหลุดมาจากซีรีส์เลย
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เสลี่ยงหน้าเสลี่ยง
ใช่
ขึ้นตัง
นั่นเสลียงนั่นเสลียง
เสลี่ยง ตักทอง
อ่าไม่อยู่เออ
แบบนี้
หนูได้ขึ้นแล้วค่ะครองบัลลังก์เรียบร้อย
เออ
แม้จะแบบไม่ถึงหนึ่ง อี พี ครึ่ง อี พี ก็ยังดี แม่หยัวได้ขึ้นแล้ว
ส่วนที่เหลือจะเอาคืนก็ไหมนะ
อี พี สุดท้ายคอยดูค่ะ
เป็นไงบ้างกับความสำเร็จของเรากับการแสดง
เออไม่อยู่กับเรามา
เก้า อี พี
ก็ดีใจมากๆนะคะ ก็ขอฝากแม่หยัว อี พี ที่สิบด้วยนะคะ รับรองว่าไม่เหมือนอย่างที่คนคิดเอาไว้ค่ะ อุ้ยเลยค่ะ เพราะว่า character ใหม่อะใหม่รู้สึกว่าเวลาเรารักใครสักคนนะคะ พอมันมี พอเรามีลูกปุ๊บอะค่ะ ความรักมันจะเปลี่ยนไปที่ลูกคนแรก ลูกลูกอย่างแรกก่อนเลย แรกแล้วทีนี้ก็เป็นลูกเป็นหลักเลย ใช่ทุกคนก็จะคือหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นคนที่ฆ่าลูกเพื่อให้ชูขึ้นบัลลังก์แต่ภาคนี้เป็นคนที่ เลือกลูกเอาไว้ แต่ด้วยเหตุผลต่างๆนานา
ความเป็นแม่อย่างเงี้ยครับมัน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 ยากไหมสำหรับเราเอง
ไม่ยากเลยอ่ะ ชอบ
ชอบมีลูก
ไม่รู้สึกว่าใหม่อยากเล่นหนังครอบครัว ชอบอะค่ะ ชอบอยู่แล้ว
หรือว่าถึงเราถึงวัยแล้วเหรออยากเล่นหนังครอบครัว
ไม่รู้สิใหม่ก็มีลูกสี่คนนะตอนเนี้ยใช่ไหมใหม่ก็มีลูกในค่ายดังนั้นมันเหมือนแบบ เราชอบอยู่กับเด็กด้วยค่ะ ชอบเห็นเด็กๆ ชอบเล่นกับเด็กก็ก็ดีอะค่ะ
แสดงว่าเราดูแล้ว energy ความเป็นแม่ของเรามีตรงนั้น
ต้องให้คนดูดูว่าแบบว่าใหม่พอจะเป็น แม่ที่อบอุ่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเรื่องเนี้ยมีลูกสามคนนะคะ
อ่า
inter fan เองก็เยอะเหมือนกันนะ
inter fan อ๋อใช่ค่ะ ก็รู้สึกว่าแม่หยัวได้ไปฉายที่เวียดนามฉายที่จีนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมากอยากให้ทุกคนได้ดูไทย content แล้วก็ประเพณีไทยวัฒนธรรมไทยของเราได้ไปไกลๆค่ะ
ฟ้องเรียบแล้วตอนนี้
อุ้ย
เอาเริ่มจากเริ่มจากก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับใหม่ที่รู้สึกว่ามันต้องถึงเวลาสักที
ได้ค่ะ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องของฟ้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็ คือมันเริ่มมาจาก เรื่องของน้องแมวเนาะทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ยแล้วก็ทรมานสัตว์ ซึ่ง มันเริ่มมาจากอันนั้นค่ะ แล้วก็